สวัสดีครับสวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะครับ <coughs> วันนี้ผมก็มีเหรียญสวย น่าเก็บน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่มหาศิลามาให้ดูให้ชมกันนะครับ <coughs> อันนี้ทำเลี่ยม ทองอิตาลีมานะครับสวยๆเลี่ยมกันน้ำให้ด้วย ผิวสวยมากๆนะครับพระองค์นี้ <coughs> พระองค์นี้ผิวสวยมากนะครับ ผิวสวยจริงๆนะครับ ไม่มีตำหนิใดๆใดๆทั้งนั้นนะครับ <coughs> สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตรงนี้ผิวลุ้งนะครับ สวยมากนะครับ นะ <coughs> เหรียญนารายณ์จักรนะครับ ตึงไตรภพนะครับ นะครับ <coughs> นารายณ์จักรก็คืออาวุธของพระนารายณ์นะครับ หรือว่าพระ วิษณุนะผู้เป็นใหญ่ เหนือผู้ใดในสามโลกนะครับ ผู้ปกปักรักษาโลกนะครับ เป็นหนึ่งในสามเทพเจ้า ตีมามูมูรตินะครับ ได้ได้รับการเคารพบูชาในฐานะ เป็น เจ้าสูงสุดนะครับ <coughs> นี่สุดยอดเลยนะครับ อันนี้สวยมากนะครับพี่ๆนะ ถ้าใคร นะครับ ยังไม่มีก็หาเก็บหาเอาไว้ใช้ได้นะครับ <coughs> พิธีดีนะครับ สร้าง ออกปีหกเจ็ดนะครับ ออกปีหกเจ็ดนะครับ <coughs> มีภาษาจีน นะครับ ด้วยนะครับ ซิน ซินเซี่ยงชื่อเฉิงนะครับ สมหวังทุกประการนี่นะครับ สวยมากนะครับ <coughs> นะครับ นะครับ ยันนะครับ คือยันมหามงคลนะครับ ยันชั้นสูงของหลวงปู่ทรงเมตตาเขียนมอบให้ นะครับ พร้อมทางกำชับให้ผู้สร้างนะครับ คุณนุ นะครับ ใช้ยันลายมือหลวงปู่นี้นะครับ นี่ นี่นะครับ <coughs> พิมพ์ปั๊มลงไปในเหรียญนะครับ มองดูครั้งแรกก็งงๆแต่ อาจารย์ต้อมท่านได้ส่งเมตตาอ่านและแปลความหมาย ให้ อันนี้ต้องต้องรอผู้สร้างมาแจ้งเปิดตัวเหรียญ เหรียญจริงนะครับ บอกได้เลยว่านะครับ หลวงปู่นะครับ ท่านลึกซึ้งมากจริงๆนะครับ เมตตาลูกศิษย์นะครับ ของท่านมากสุดๆนะครับ ขณะพระอาจารย์ต้อมท่านยัง <coughs> ย้ำชัดเจนว่าพุทธคุณนะครับ ครอบคลุมทั้งสามภพพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ กล่าวมาแบบนี้พิมพ์ นะครับไปอ่านนะครับ <coughs> พิมพ์ไปอ่านไปยังขนลุกนะครับ ปลื้มใจแทนผู้สร้างจริงๆนะครับ นี่ นะครับ <coughs> จากนะยังมีความหมายเป็นมหามงคลยิ่งนะครับ เพราะนี่คือสัญลักษณ์แห่ง ราชวงศ์จักรีของไทยเรานะครับ เกจิ หลายยุคหลายสมัยนะครับ นิยมนะครับนำมา จัดสร้างเป็นวัตถุมงคลสืบทอดต่อกันมาช้านานนะครับ จนถึงหลวงปู่ของเรานะครับ ท่านก็ไม่ลืมที่จะบรรจุ สรรพวิชาที่กำกับลงไปในเหรียญนะครับ รุ่นลายนาเอ่อนารายจักรนะครับ คือมียันเสมือนจริงที่ แขนหลวงปู่นะครับ ฟอนต์โบราณตัวหนึ่งนะครับ หนังสือสวยงามนะครับ เพิ่มความขลังนะครับ อ่ะ โดยรวมนะครับ เหรียญสวยๆนะครับ มีพิมพ์คำว่าพระ ราชวชิระ ธรรมโสพลนะครับ พระราช วัชระธรรมโสพลนะครับ เหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับ สิริจันโทนะ ด้านหน้า แล้วก็มีตัวหนังสือจีนนะ ซินเซี่ยงชื่อเฉียงนะครับ แปลเป็นไทยก็สมหวังทุกประการนะ เหรียญนี้เป็นเหรียญ <coughs> เรียกเหรียญเนื้อชนวนทองแดงนะครับพี่ๆนะครับ เนื้อชนวนทองแดงนะ ข้างหลังก็จะมีนี่นารายณ์จักร นี่มียาเป็นจักรนะครับ สวยมากนะครับ ออกปีหกเจ็ดนะครับ มีลันเลขกำกับนะนะครับ มีลันเลขกำกับนะครับ สวยๆนะ นะมันน่าใช้มากๆนะครับวงนี้นะครับ <coughs> รุ่นนี้มีเกแล้วนะครับนะครับเช่าหาระวังด้วยนะครับ พระ นะครับ ต้องคมนะครับ คมๆเลย คมๆสวยๆ ลุ้งๆแบบนี้เลยนะครับ ลุ้งๆแบบนี้เลย ถ้าเป็นเนื้อนี้นะครับ วาระดีนะครับ เจตนาดี พุทธคุณดี พุทธศิลป์ดีนะครับ มา พร้อมเพรียกนะครับ พร้อมพิมลสารนะครับ <coughs> สุดยอดเป็นวัตถุอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บน่าใช้นะครับ เอามาให้ชมให้ดูกันนะครับ หลวงปู่มหาศิลา โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ เริ่มกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ